สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดีตอนบ่ายเด้อทุกคน หลังจากที่เฮาปิดร้านไปหนึ่งมื้อเนาะมื้อนี้ซ้อนกลับมาเปิดปกติ เพราะว่ามื้อวานนี้เฮาไปหาหน่อไม้เบิดมื้อ มาแล้วอิหยังก็บ่ทันเตรียมก็เลยบ่ได้ขายเนาะ มื้อนี้เปิดแล้วจ้า พร้อมขายค่ะ ลูกค้าก็มาถามอยู่ตั้งแต่เช้ามานี่ว่าซั่น นะคะ ของขายเหมือนมีสองอย่างแล้วทุกคน เปิดร้านขายคนเดียวอีกแล้วนะคะ มื้อนี้แนวขายนะมีสองอย่างจ้ะ ทานก็บ่อยากกล้าบ่อยากอิหยังซิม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 อยู่บะ อยากติดแต่ติดเด้ มื้อนี้ของขายซอนมีแต่นมหมูเนาะแล้วก็ ลูกชิ้น สองอย่าง เท่าไดนะ สี่สิบเก้า รวมทั้งเบิดแนวขายมื้อนี้มีแต่ห้าสิบแปดไม้หนึ่งบ่ฮอดร้อยไม้ซ้ำเนาะ เพราะว่าบ่ได้ไปตลาดอันนี้คือซื้อมาไว้แต่มื้อก่อน ซื้ออะไรน้อง
แสง แสงเด้
เจ้าสิเอาหยัง
เอาขนม
เอาขนมซื้อนำข่อยก็ได้ แต่คันน้ำข่อยบ่ขาย เพอนางเฮ็ดเค้กเนาะ ก็คือพอมีซอนมาอยู่นี่ก็สิดีอยู่อย่างหนึ่ง เวลานางเฮ็ดเค้ก
อันนี้จะบาทหรอ
อันนั้นเศร้าบาทจ้ะ เสียดไฟแห้งๆไว้โลด ดีแบบว่ายามไปเฮ็ดเค้กก็มีอีกคนหนึ่งขายมันก็สิได้เฝ้าร้านเนาะทุกคน เปิดปุ๊บก็สิอัน ปิ้งไว้ท่าลูกค้าเลยจ้ะ อันนี้ปิ้ง ย่างพวงนมเนาะ ซ้อนกับสีค้างไว้ทาลูกค้านี่แหละจ้าแบบ เอฟ ซี บอกเลยนะคะ เพราะว่ามาเอาหนาหารแต่ละเทื่อก็คือบ่ทันเนาะ แต่เฮาปิ้งไว้แบบนี้เฮาก็สิสำบายแหน่ แต่ว่าเฮาใส่กระซ้ำตั้งไว้แบบนี้เนาะทุกคนมันก็สิปิ้งง่ายแบบว่า เฮาใส่ไฟแห้งๆไว้แต่ว่ามันค้างไว้อยู่สูงมันก็สิเฮ็ดให้ปิ้งเฮาน่ะเหลืองงามเนาะ ก็โอเคจ้ะ ถ่านเตานี่คือเป็นสิมๆอยู่ บรรยากาศดีดีเหมาะกันกับ กินปิ้งย่างเค็มๆ อากาศครึ้มๆมื้อนี้ อย่าแตกนะเว้ย บ่เข้าใจว่าเวลาใส่ถ่านใหม่เป็นหยังถ่านคือแตก กำลังปิ้งฮ้อนๆแหมๆเลยจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่อย่างคัก เข้ากับบรรยากาศแบบนี้เนาะ ปิ้งนัวๆเค็มๆ นี่ อู้ฮ้อนๆๆ เป็นตาแซ่บบางอย่างคักเลยจ้า มาเด้อ ร้านมินิมอลมินิใจ อันนี้สวรรค์เห็ดไล่แมงวันเด้อทุกคน แมงวันน่ะหลายหลาย ก็เลยว่ามัด อันนี้มันหักหอดบ่ถึงซ้ำต้องเอาลงต่ำกว่านี้อีกแม่นบ่ หลายแท้หลายว่าเอาแนวติดแมงวันมาติดแล้วเบิดไปเท่าใดแผ่นก็ยังหลายคือเก่า แต่ก็ลองผูกหอยอันนี้ใส่น้ำ เนาะ นี่ กำลังปิ้งแต่ว่าใส่เตาเดียวนะจ๊ะ ปิ้งนมย่างร้อนๆ กำลังเหลืองเป็นตาแซ่บเลยทุกคน แต่ว่า ตอนนี้เป็นเวลาสองโมงก็ถือว่าไวอยู่เนาะ ตอนนั้นซ้อนมาตั้งบ่ายโมงกว่าเพื่อเฮ็ดหยังแล้วก็ตอนนี้สองโมง หากยังทันได้มีอันลูกค้ามาเปิดปฐมฤกษ์ให้เฮาเด้ เฮาก็สิปิ้งไปเรื่อยๆซะก่อน ไฟก็อยากเบิดอีกเลย ตัวใดมันเริ่มสุกแน่ก็เดี๋ยวสิออกไปไว้อยู่ขอกเนาะ เอาตัวขอกๆเข้ามากะ เลเข้ามาเลเข้ามาจ้ะมิดเองแสงอยู่ ทรงเงียบทรงเหงาแต่ว่าเวลาเปิดห้านใหม่ๆเนาะช่วงเปิดห้านทำอิฐนี่ บรรยากาศสิเป็นแบบเงียบๆอย่าคือสิบ่ได้ขายแต่แต่ละมื้อ แต่ว่าพอเปิดดนๆไปแบบค่ำๆยามมื้อแลงหรือว่าสี่ห้าโมงประมาณนี้ก็ พอได้ขายก็สิแบบกำลังหัวหมุนเวลาส่ำนั้นอะทุกคนเนาะ ส่ำนี้ก็บางคนก็ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ หรือว่าเขาเจ้าไปป่าหาเห็ดเบิดแล้วบ่จัก เนาะ เพราะว่าแม่ค้าก็ไปหาเห็ดคือกัน ฟ้าวมาซื้อเด้อจ้า เห็ดก่อออกพี่น้องเอ๋ย เอื้อยที่บอนสวรรค์ไปสู่หาปีที่แล้วเนาะปีแล้วนี่ เราได้ บักหลายๆหนึ่ง เนาะ ก็เลยสองใจอยู่ อยากขายแหน่อยากหาเห็ดแหน่ถ้าขายก็อาจสิเป็นมื้ออื่น เออแม่น ก็คือมื้อนี้ตอนได้ขายแล้วเนาะแล้วก็ มันก็เทิร์นได้เปิดแล้วก็บ่อยากปิดไป มื้ออื่นตอนเช้านะว่าอยากไปหาอยู่คันแม่สวรรค์สิไปเนาะคันมีหมู่ก็ไป สวรรค์สื่อนางก็เมื่อบ้านแล้ว มื้ออื่นผัดว่าบุญบั้งไฟ เขาเจ้าชวนไปบุญบั้งไฟเนาะ พังเบิ่ง สิได้ไปบ่ ควนกลุ่มควนกองอยู่จ้ะ คันเฮาปิ้งแบบบ่ได้ฟ้าวแบบนี้มันเหลืองงามๆทุกคนเอ้ยกำลังเป็นตาแซ่บเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆเนาะเพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มสุกแล้ว เพราะว่าเฮาใส่งานำ เป็นตาแซ่บบักอย่างคักเลยจ้ะ อยู่บ้านเฮานะคันดูเฮ็ดดูหาก็พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้ซื้อเองเปิดปฐมฤกษ์ให้เจ้าของก่อนนะจ๊ะ ขอซิมเบิ่งว่ามื้อนี้มักนัวบ่ อืม ฮ้อน แซ่บจ้า เฮ็ดว่าปิ้งซุมื้อเลยเนาะ ซื้อนำเจ้าของกินซุมื้อ สำหรับสวรรค์เองน่ะ ตั้งแต่มื้อเปิดร้านจนมาฮอดมื้อนี้ก็บ่ได้เซากินแนวขายเจ้าของเนาะ มันบ่ได้อิ่มเด้ทุกคนบ่ฮู้ว่าเป็นหยังแล้วก็บ่เบื่อพร้อม ปิ้งมื้อใดก็อยากมื้อนั้นเนาะ ทุกคนเบิ่งสิมันเหลืองเป็นตาแซ่บแล้วจ้ากำลังเริ่มสุกแล้วเนาะนี่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเข้ากันนะจ๊ะ เพราะว่ามักออกนัวๆเนาะ ใส่งาพร้อม มันก็สิเฮ็ดให้กินง่ายบ่มีกลิ่นคาวของนมนำเนาะ สาวแสงนางเปิดร้านไว้ นางเข้าไปเฮ็ดเค้กอยู่ในพู้นล่ะ เนาะ สอนขายให้
กระสอบขาวเขานะ บ่ทันได้คุ้มปีกคุ้มด่างยังละพ่อยเบิดเลย สิได้เปลี่ยนเออสิได้เปลี่ยนใหม่
มันเปื่อยออกหมดเลย
ยังบ่ได้กัดบ่ได้นะคุยออก เออลูกเทวดา บ่ได้เฮ็ดหยัง กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นมาก็กิน โคตรสบาย
พ่อแม่เฮ็ดไว้ให้เลยเฮ้ยเนาะ
อ้าวบ่มีพ่อมีแม่ได้สิกินได้ไสซะ
<laughs> จักเลยเจ้เอ้ยครับมาซื้อซอยจ้า เมียผู้ใหญ่บ้านทุกคนนี่
สวัสดีค่ะสบายดีสบายดี
คนสวย
มาอุดหนุนอีกแล้วนี่ บ่แม่นเปิดบินบ่นี่ เปิดบินบ่
<laughs> แม่น
อ่าประเดิมหายร้อยหนึ่งเลย
มาประเดิมเป็นคนทำอิฐเลย
เฮงเฮง
แต่ว่าเอื้อยเราสื่อซอยสวรรค์ตลอดแหละเนาะ นี่จ้าเอาผักเอาเจียวไหม
ไม่เอาค่ะเอาให้น้องนุ่น อ่ะที่ตะซ่อนสบาย
โอ้ยขอบใจเด้อเอื้อย
โดยไปกัน
มันมันเฮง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 จ้ามาเปิดปฐมมาเลยให้สวรรค์
ประเดิมประเดิมไปว่า ขายขาย
กับเบิดยังสี่หาใหม่
เท่าใด
ทงละสิบห้าบาท ขายเครื่องให้เซาแสงไปพร้อม ปิ้งไว้อีกจ้ะ เพราะว่าบางกี้นี่กำลังสิเบิดแล้ว มื้อนี้เบิดแล้วเบิดเลยนะจ๊ะยังซ้ำนี่เพราะว่า
มา
มี สี่สิบเก้าไม้
มันเป็นนมหมูนี่
มีแต่นมหมูกับลูกชิ้นเอาบ่
ไปปิ้งละ
ลูกชิ้นยังคันเอาสิปิ้งให้
ทำไมหนึ่งให้มาหอดเช้า
โอเค อันนี้ถ้าข่อยปิ้งเราจะบ่เอาบ่ อ๋อมันสิบ่พอเนาะ นั่งถ่าแล้ว
อะไรวะ
ฝ้าวขายฝ้าวเบิดจ้ะ สิไปหาเห็ด
ไม่ไร ไม่ไรแมงวัน
ฮอดบ่ติ่งซ้ำดวงเอ้ยมันฮอดบ่ไป รอสักครู่นะน้อง เขาสิบ่ถ่ารถดีน้ำเจ้าบ่
บ่
เจ้าซื้อไปหยัง
สั่ง บ่ถึงดอก
ใส่ไฟยังไง
เป็นแต่เราสิตามบ่ฮู้ บ่ฮู้นะ
ใส่รสดี ตำมะฮุ่งใส่รสดีจ้ะเบาดวง <laughs>
เขาบอกให้มาซื้อบ่ฮู้ว่าใส่หยัง
โอ้ดีขนาด โอเคพี่น้องเดี๋ยวซอนสิขออนุญาตลาเลยกันแล้วกันเนาะขอบใจเบิดสู่ครูสู่คนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวันเด้อเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้สวันแหน่เด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อไปแล้วสบายดี โปรดติดตาม อี พี สองเด้อจ้าว่ามื้อนี้นางสิขายดีบ่เป็นจังใดเดี๋ยวซอนสิตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายแบบยาวๆเนาะ ไปแล้ว